เต็มต้นเลย ไปถึงโคนนู่น กระแต ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ตัวเล็กหางสั้นๆ เสียงยังกันนกเนี่ย ซูมได้แค่นี้ ตัวเล็กนิดเดียวเอง น่ารักมาก กล้องไม่โฟกัสอะ เสียงดังดัง เจอลูกแลน ตัวเล็กๆเอง ตอนนี้ประมาณ ไม่ถึง เกือบครึ่งโลตัวนี้ ตัวเล็กๆ ดูกล้องที่ไม่ซูมนะคะ ตัวเล็กๆนิดเดียว นี่ ไม่รู้แม่เขาอยู่ที่ไหน เมื่อกี้ฝนไล่แต่ไม่ ตกไม่เยอะ ขาเลาะอยู่ห่างครึ่งเมตร กระรอกไล่กันไปมาอยู่แถวๆนี้ไวมาก นู้นหางเขาอยู่ตรงนู้น ตัวไม่ยาวค่ะกว่าตัวประมาณ ศอกครึ่ง นี่คือตะกวดนะคะไม่ใช่วรนุชนะคะตะกวด ตอนนี้ก็มียุงมาตอมที่โทรศัพท์ This is very small monitor lizard. ไปแล้วดุมดุม ลงไปข้างล่างละ ดูเขาไปไหนต่อ ตอนนี้วิ่งไวนะขึ้นต้นไม้อะ สมัยคาร่าเป็นเด็กไอ้พ่อจะได้ตัวแบบเนี้ยขึ้นต้นไม้ เขาอยู่ในโพรงต้นไม้ อาบแดดละ ดู กางขานอนเลย ตรงนั้นมีแดด มองทำไม ตอนนี้นกอะไรนกปลอดใช่ไหม เมื่อกี้มีสองตัวบินไปตัวหนึ่งละ ตรงนี้ต้นทั้งต้นมีช่อเดียวนะคะ มาทางไหนไปทางนั้นค่ะ ตรงนี้ใกล้ที่สุดไปรถเมล์ วันนี้เจอกระลางเจอเซงแซวแล้วก็ ตัวบาง3ตัวนะคะ แล้วแลนมาส่งท้าย ตัวแลนส่งท้ายตัวหนึ่งตัวเล็กๆ ป่านี้ค่ะเรายังไม่เคยเจองูเลยนะคะ ที่เก่าแต่เวลาไม่เดิม เวลาไม่เดิม นู่นรถเมล์เดี๋ยวก็ข้ามถนนไปหาป้ายรถเมล์ เดินมาจากในป่าแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ขาลาขาลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชม ทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ